หาง่ายซ่อมง่าย นะครับ นิวฮอลแลนด์ก็ได้ ประเด็นปัญหาคือมันฮ้อนครับ การเติบโตมานำกันแต่ว่าผมบ่ค่อย ผมสิเน้นไปซ่าๆให้มิตร คนที่รักการทำไร่อ้อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เดี๋ยวจะได้เมื่อกันแล้วพี่น้อง เป็นกระบวนการในไร่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการฝังปุ๋ยพี่น้องเบิ้ง เป็นวิทยาการเบิ้งเอาความรู้ครับ มีโฮมกลางโฮมน้ำเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามันฮ้อน มันมันว่าสิงสำอางเด้ ประเด็นปัญหาคือมันฮ้อนครับ ล้อใหญ่ๆเด้พี่น้องเพราะเขาว่ามันไกลๆเนี่ยมันว่ามันน้อยๆเด้เนี่ย นะครับ เป็นการบำรุงรักษา ต่ออ้อยครับ เขาเรียกว่าฝังปุ๋ย นะครับ แต่เดิมนั้นนะครับเครื่องจักรใหญ่ๆก็ จะไม่ค่อยมีนะครับ จะเห็นเฉพาะการฝังปุ๋ยอ้อย ข้ามแล้งหรือว่าอ้อยปลูกใหม่หรืออ้อยตุลาก็สุดแท้แต่จะเรียก นะครับ พอรถไถใหญ่ๆเข้ามานะครับ ก็ ทำให้เกษตรกรมีความสะดวกสบาย นะครับ ในการใช้เครื่องจักรในไร่มากขึ้นนะครับ เนื้องานได้มากขึ้น ประหยัดต้นทุนทางด้านแรงงานนะครับ แต่ก็จะมี ค่าวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ ทางด้านอื่นเข้ามา ค่าน้ำมันรถเอ่ย ค่าสารหล่อลื่นค่าจระบี ค่ายางรถไถ ค่าอะไร ค่าล่างตู้แอร์รถไถ ขอมานะครับ ความจุของถังนี้นะครับ เอ็น เค เอส ตัวนี้ จุได้นะครับสี่กระสอบ สองร้อยกิโล กระสอบละห้าสิบกิโลกรัมนะครับ สนใจซื้อ ไปบ้างได้ครับพี่น้อง เอ็น เค เอส เอ็น เค เอส ตาจิงโจ้ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่น แต่ว่าเดี๋ยวสิเป็นเป็นได้หนา สมัครเป็นได้หนา <laughs> ขายเครื่อง อันนี้ให้เพิ่นทั้ง YouTube ประธานเพิ่นให้เปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้ระบบ YouTube อ่าจะหวังพึ่งรายได้จาก YouTube ไม่ได้แล้วนะครับ YouTube ก็ระบบของ YouTube ก็อำนวยความสะดวกให้ อ่า ยูทูบเบอร์นะครับ พวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มีรายได้จากนายหน้านะครับ นายหน้าจากการขายปุ๋ย เครื่องจักรกลทางด้านการเกษตรนะครับบ่ได้ได้ลองว่าสิลองเห็น น้องอ๊อฟ ทำเกษตรง่ายๆสไตล์เลยจากแกอัดคลิปวิดีโอมาให้ ขอบคุณในไลน์ได้น้องนะนะครับ บ่ได้ทีมกันบ่ได้ป๋าครับเบิ้งซุมือ แต่เบิ้งทางคอมนะครับ เกษตรอ๊อฟเดี๋ยวนี้เพิ่นปรับแนวเด้ไปเบิ้งช่องเพิ่นเด้อ สี่หมื่นกว่าแล้วล่ะครับน้องผม กาเติบโตมานำกันแต่ว่าผมบ่ค่อย ผมสิเน้นไปซ่าๆให้มิตร คนที่รักการทำไร่อ้อยนะครับ ไร่มันสำปะหลังจริงๆมาดูนะครับ เป็นองค์ความรู้ที่เราไม่เคยได้รับทราบว่ามันมี สำหรับผมนะ เพื่อแผ่กันไปนะครับ ว่าเบิ่งไฮ่อ้อยเพิ่นที่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ศึกษาหาความรู้มาคือกัน มันไกลครับพี่น้อง เติมน้ำมันมือละเต็มถังกันสิ น้ำมันมือนึงมือละแปดสิบลิตรนะครับรถพวกนี้นะครับ เฉลี่ยมือละ สองพันห้าร้อย บาทต่อคันนะครับ สามพัน ซะไป นะครับ สังเกตนะครับอยู่หน้าจอของ เครื่องถ่ายเรานะครับจะมีร่มนะครับต้องกางร่มเพราะว่ามันร้อนครับ ในขณะที่ถ่ายทำนี้เราก็ต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับ เพราะว่าฝุ่นครับพี่น้องครับ ฝังปุ๋ยไว้นะครับรอฝนตกนะครับ แม่สาพุ่นละ แม่สาพ่อมากกับมิดจัดเลยล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ดินก็พอจะมีความชื้นอยู่บ้างนะครับแม้ว่าจะเป็นหน้าแล้งนะครับ หนาวแล้งนะครับแต่ว่า ตกกลางคืนนะครับมันจะมี น้ำหมอกนะครับ มาช่วยนะครับ เบิ่งกันได้พี่น้องนะ ฝังปุ๋ยอ้อยครับ รถไถคันนี้ นิวฮอลแลนด์นะครับนิวฮอลแลนด์ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ครองใจชาวไร่ มาอย่างยาวนานนะครับ เจ้านี่เพิ่นใส่มาแต่ไหนล่ะวะ แต่รุ่นหลังๆนะครับ เสียเท่าแก่รุ่นใหม่ๆก็จะ ไปที่คูโบต้านะครับเพราะว่าใช้ง่าย อะไรหาง่ายซ่อมง่าย นะครับ นิวฮอลแลนด์ก็ได้ เป็นบรรยากาศในไร่ครับ ตีคู่กันแม่พี่น้อง ครับ เสียงนิ่มดีแท้ๆพี่น้อง ที เอส หนึ่งหนึ่งห้า นิวฮอลแลนด์สวยงามประจำไร่ ไอ้หนุ่มหล่อ เอาคลิปนี้เจ้าสมีอะไรพี่น้องพูดเลยครับ